สวัสดีค่ะ ปอศีกัญญา ศักดิเดช ภาณุพันธ์ค่ะ ปกติปอก็ฟังเพลงหรือดูซีรีส์เกาหลีเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ เพราะปอชื่นชอบในความใส่ใจในรายละเอียด และชื่นชมใน talent ความตั้งใจและเทคนิคในการผลิตคอนเทนต์ของวงการบันเทิงของเกาหลีอยู่แล้ว ซึ่งในทุกๆครั้งที่ปอเลือกที่จะรับชม ปอเลือกที่จะชมผ่าน Official Channels ต่างๆของเขา ซึ่งปอเชื่อว่าเราควรจะสนับสนุนดาราศิลปิน นักแสดง ผู้สร้างคอนเทนต์ทุกๆคนที่เราชื่นชอบ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจและเป็นแรงส่งเสริมให้กับสื่อที่เราชื่นชอบค่ะ และอยากเชิญชวนทุกคนมาร่วมแคมเปญดีๆ จาก Copyright Overseas Promotion Association หรือ COA ซึ่งเป็นองค์กรที่รณรงค์ลิขสิทธิ์และทรัพย์สินทางปัญญาระหว่างประเทศของเกาหลี เพื่อสนับสนุนพวกเขาไปด้วยกันกับปอนะคะ ดูคอนเทนต์ถูกใจแบบถูกลิขสิทธิ์เพื่อสนับสนุนทรัพย์สินทางปัญญา Respecting copyright is the best support.